สวัสดีครับ อุ่นจาก Oun's Space นะครับ วันนี้อุ่นจะมาพูดถึงการ install Python แล้วก็ I D E ต่างๆของ Python นะครับ อย่างแรกครับ เข้า Google เราพิมพ์คำว่า Python นะครับ นะครับ แล้วมันก็จะมีอันนี้ครับ เรากดเข้าไป python dot org นะครับ ดาวน์โหลดครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ว่า เราสามารถไปสำหรับ Mac โอ เอส อะไรพวกนี้ก็กดเข้าไปตรงดาวน์โหลด แล้วก็ตรงนี้ครับ พอกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดครับ แล้วก็ run setup wizard อะไรพวกนี้ เราก็จะได้ได้ Python นะครับ ถ้าได้ Python นะครับ เราสามารถ search ว่า idle นะครับ มันก็เป็น idle นะครับ เป็นตัวพิมพ์ Python ส่วนเราตรงนี้เรามี shell นะครับ เราสามารถพิมพ์ว่าสมมติว่า print นะครับ hello world เราก็สามารถแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการเป็น I D E นะครับ เป็น Integrated Development Environment นะครับ เราก็ต้องมาเรียกอะไรครับ มาดาวน์โหลด อย่างเช่น Visual Studio Code นะครับ ก็มาที่ลิงก์อันนี้ครับ เดี๋ยวอยู่ใน description https code dot visual studio dot com และดาวน์โหลดนะครับของ Microsoft เราถ้าจะกดสำหรับ Windows นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ แล้วของ Mac โอ เอส ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ถ้าดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีธีมมาให้เราเลือกนะครับ เราสามารถทำได้หลายอย่างครับ มันถือว่าเป็น I D E ที่ดีนะครับ โอเค แต่ว่านอกจาก Visual Studio Code นะครับ มันก็มี Atom ครับ Atom นะครับ เราเข้าไปที่ atom dot io ได้นะครับ หรือว่าแล้วก็กดเข้าไปอย่างนี้ครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็สามารถ Atom นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะดีนะครับ มันก็คล้ายๆ Visual Studio Code นะครับ แต่ว่า Atom นะครับ มันแฮ็กได้อะครับ ก็แปลว่าเราสามารถใส่พวกของเพิ่มเติมมาได้นะครับ อันสุดท้ายครับ Sublime Text ครับ เราถ้าเราจะเลือกครับ จะดาวน์โหลดนะครับ เราเข้า Google ครับ Sublime Text ครับ กดเข้าไป Sublime Text นะครับ กดตรงดาวน์โหลดครับ แล้วก็กดตรงลิงก์ใดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถสำหรับ Windows อันนี้สำหรับ Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็ Windows หรือว่า Portable Version นะครับ แล้วที่เหลือก็พวก Linux หรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเรามีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราจะรันโปรแกรมหรือว่าอะไรนะครับ เราก็สามารถกด Tools Build ครับ มันก็จะเริ่มครับ ไม่ก็ Control B ครับ โอเค แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึง Python นะครับ เราสามารถใช้อันนี้ได้ครับ เพราะว่าในเราอยู่ในอะไรครับ อยู่ใน V S Code นะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปใน extension ครับ แล้วเราพิมพ์เข้าไป Python ครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดอันนี้ก่อนนะครับ ถึงเราจะ install Python ได้ ถึงเราจะเรียกอะไรครับ run Python ได้ครับ แล้วเราก็สามารถมีกดปุ่ม run code ได้ครับ สีเขียวอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้มันเป็นสีขาวเพราะว่าอุ่น install extension ที่เรียกว่า Code Runner นะครับ โอเคครับ เนี่ยนะครับ นอกจากสามอันเนี้ยนะครับ เราเราสามารถใช้ I D L E ได้ด้วยนะครับ I D L E นะครับ นอกจากที่เราจะพิมพ์ใน shell ได้นะครับ เราสามารถ อืมโอเค เราสามารถ Control N นะครับ หรือว่าไฟล์แล้วก็ new file ครับ แล้วมันอยู่ในนี้ครับ เราเซฟครับ เราเซฟไว้ในดาวน์โหลดว่า test dot py นะครับ โอเค มันก็จะเป็นคล้ายๆ editor นะครับ แล้วถ้าเรากด option show line number มันก็จะยิ่งเหมือนนะครับตัวมันไม่มี auto complete นะครับ เราต้องพิมพ์เองทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเรียกอะไรครับ มันไม่มีเติมให้แบบเองนะครับ เหมือน เหมือนพวก พวก PyCharm หรือว่าอะไร หรือว่าแบบพวก พวก Atom นะครับ เห็นไหมครับ มันมี dot init เมื่อกี้มันก็มี auto complete นะครับ
สามอย่างนี้ครับคือ I D E ที่เหมาะสำหรับ beginner นะครับ แต่ว่ายังมี I D E สำหรับ Advanced นะครับ อย่างเช่น PyCharm Vim แล้วก็ Spyder และอื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อนๆ ลองไปลงดาวน์โหลดแล้วลองใช้ดูนะครับ วันนี้วิดีโอวันนี้จบลงแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย